แต่แล้วเหรอ
แต่แล้ว
9
10
11ปูน
ไม่เลย เออ กว่าจะใส่
อะไร
เอาเงาก็ได้หมดขนาด
12
ปูนอินซีใช่ไหมลุง
ไม่แป้นะไปซื้อ
คนละยี่ห้อ
ยังอ่ะ
โอ้มา นี่แหละ ต้องเรียก
ลุกก็ได้ไปโต๊ะนะ เอาลวด
มันไม่ใช่ธรรมดา
จอบมาฟาดเลยทีนี้
เอาสว่านสีดำมา
สว่านสีดำ
ไอ้กองเหลืองนะกองเหลือง เอา ไม่ เลือกมือก่อนเลยนะ
จอบอันนั้นไปไหนอะ
คืออะไร
จอบที่มุ้ย จอบเอง จอบไปไหนล่ะ
สว่าน เอาไปเลยเอามา
เดี๋ยวจอบคน จอบตูดกัน จ้าจอบเสียมจอบนั่นแหละ
มีน้อยอย่างนี้
เดี๋ยวชื่อคน
ดอกใหญ่ดอกน้อยก็ได้ดอกใหญ่กว่าเอาลวด แยกเอาได้มันดี
ตูดเลยเนี่ย
เอามาเลยเอามาเลยเจ้าก็ได้มาเอาเลย เอาเลย กูเอาคู่ถังที่มีลวดดำตรงนู้นน่ะตรงป้าแก
ไอ้งานเหลืองคือได้ห่อมาห่ออีกเนาะ
รับ ให้มาคือนางจับ
อ่ะ โอ้ย
อาซอปตีโน
นี่บอก
อาซอ
อาซอปตีโนตอนนั้นให้นะ ไม่เคย
อ๋ออาซอไปเดี๋ยวเนาะ เออ
ก็ได้
นะ
อีกรอบนึงก่อนที่จะใส่น้ำ
ใส่น้ำแล้วใช่ไหม
ยัง เดี๋ยวให้ยาชิมดูก่อน
เดี๋ยวย่าชิมก่อนเด้อ
คนเลย
อร่อยไหม
ว่ามันเข้ากันหรือยัง
เข้ากันหรือยัง
มันนัวยัง
มันนัวหรือยัง
นัวหรือยัง ระหว่างชูรสกับเกลือนะ
ชูรสกับเกลือกับมันจะนัวกันหรือยัง
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าต่อไป
เอาเพี้ยใส่ด้วยปลาร้าใส่ด้วย
อ่ะ
ปลาแดกก็ล้นก็ล้นเลย
เบรกเลยเสือ
แบ่งก่อนนะเพราะว่าใช้นิดเดียว
ใช้นิดเดียวก่อน อ่ะผสมปูน
หน้าที่ยากก็ไปเฝ้าดู
อ่ะ อันนี้ก็มาลุยงานต่อนะคะ ช่างใหญ่กลับมาเราก็ลุยงานคือเก่าค่ะ
ฮะ
กำลังเสริม
ยังอ้อระบอกเธอ
ออกแล้วบอ
ยัง
ยัง เออ มาแล้ว
ข้างในข้างในข้างใน
มาอยู่นี่ในสนุก
อ๋อค้างดู มันติดเป๊กเนาะ
เออ อ่ะปิดเลยก่อนเออเราจะไปสมทีละน้อยละน้อย
มัน
เออม่วนค่ะ ม่วนจ้าแต่มันกวดใหญ่ขึ้น ต้องโยนฟอนกวด ฟอนกวด
อุ๊ยแกติด
วันนี้เติมน้ำปลาร้านะพี่น้อง
วิทย์ใจ วิทย์วิทย์วิทย์
วิทน้ำปลาร้า จะได้รู้ว่ามันนัวหรือไม่นัว
อ๋อใส่ทีละน้อยบอก
เออเอาทีละน้อยไป ไม่ต้องไปทำเยอะเดี๋ยวมันแห้ง เนา แห้งแล้วมันคนยากเลย
คนแค่ขอบหน้าต่าง
เอาตัดเส้นมาเลยตัดเลยเจ้าน่ะปูน่ะตัดเลยเดี๋ยวไปตัดเส้นนั่นนะ ตัดเส้นหน้าต่าง
เนี่ยสลับมือ
ตัดเส้นหน้าต่างเลย
ฮะ
มาปุ๊มา
ฮะปุ๊บปุ๊บ
เออตัดหน้าต่างเลยก็ได้
อะไรอะไรโมโมอย่างเงี้ย
โมก็คือมา
โอ้ โมโมโม
เรียนภาษาสุรินทร์วลนิด
เลย
เนาะ จำได้เนี่ย ช่างใหญ่ยังจำได้แล้ว โอบายพระตึกเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยปุ๊นะปุ๊สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้โห
ใส่น้ำอีก
เราต้องไปเติมน้ำปลาร้าให้เขาก่อนนะพี่น้อง
เอา หัน หันดากใส่กล้องตัวเองนะ
เป็นยัง
ไม่ต้องน้อยใจนะจะหันใส่ทุกกล้องเลย
เดี๋ยวเราหยอดลงไปฮะ เราจะต้องการความ
ความนัว
นัวฮะ อ้าวโอ้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว สุดยอดสุดยอด เห็นไหมเนี่ย
ต้องปรุง
นี่ เอาทั้งนัวทั้งเหนียวฮะ เราจะเอานัวและเหนียวโอ้โหดูเดินเตะสายดู มือตัว
พี่แอนผสมปูนเข้ากับทรายแล้วก็ผสมทีละหน่อยเด้อ
อะ
อย่าผสมทีเดียวเด้อ
ผสมนิดเดียวค่ะ
ทีเดียวมันก็จะแข็งเป็น
นี่ไงช่างใหญ่เขาผสมแบบนี้ อันเนี้ยเขาวางไว้
ประมาณ 2-3 คุ
นั่นแหละ
ผสมปูนให้เข้ากับทรายเรียบร้อยแล้วก็ผสมทีละหน่อยนะ
เรา
น้ำมีไหม
เอาวิธีใหม่แล้ว
น้ำ
นะเราเอาวิธีใหม่แล้วนะทุกคน เราจะไม่ผสมไว้เยอะนะเพราะว่าเวลาเราใช้งานไม่ทันมันจะแข็งปึ๊กเลย นะคะช่างใหญ่บอกว่าเอาทีละน้อยละน้อยไปไม่ต้องรีบนะงานสบายๆนะ
เอาอีกไหมนี่
ก่อน
ร่วมแรงร่วมใจฮะวันนี้เรามี หน้าใหม่มาพี่น้อง
น้ำไหม
โอ้ไม่เป็นไรเพราะ
อย่างนี้นิดหนึ่ง
เข้าเฟรมเข้าเฟรมเข้าเฟรม
ว่ามันไม่ได้
อันนี้
เข้าเฟรม
ไม่
วันนี้นะฮะโอ้โหเรามีนะ
มันเป็นการ
ผู้ช่วยนะไม่คนนี้เขาช่วยล้างเขาช่วยล้าง
อย่าไปหลอกเขา อย่าไปหลอกเขา เพราะว่ามันเป็นการ
<laughs> เดี๋ยว
ไอ้อ๋ออันนี้
คนนี้เขาช่วยล้างช่วย
เพิ่มพลังเพิ่มพลังเสือ
ดึงสายน้ำนะฮะนี่ฮะพี่ลอมนะฮะพี่ลอม
เพิ่มพลังนะลมปาน
นะมาแล้วนะ
อ๋อพี่เราเป็นแผนกโรงทานเหรอ
ฮะ
เขาช่วยล้างช่วยอะไร
แผนกอะไรนะ
แผนกโรงทาน
ได้แต่เขาไม่หนักนะพี่น้อง
แผนกอาหาร
โรงทาน
<laughs> โรงทานโอ้โห
โอ้ย โอ้ ปากดิ
พี่ลอมแผนกโรงทานเหรอโ
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ้สุดยอดมากฮะโอ้
ได้เลย
พี่ลอม
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ
แผนกโรงทานต้องชิมดูว่าพอดีหรือยัง
อ๋อ
พอดีหรือยัง
เดี๋ยวพี่เข้าใจผิดคิดว่าโรงทานเนี่ยแบบเดี๋ยวพี่รอมเลี้ยงข้าวผมนะอะไรเงี้ยหมายถึงมาชิมอันเนี้ยเหรอ
อ๋อ ไม่เสือ
โอ้
บอกว่าถ้าได้ก็ดีครับ
ใช่ดีเนาะ ต้องยาชีอะไรแกทำกับข้าวทุกวันแกจะรู้ว่าอะไรมันนัวไม่นัว
เป็นเดซองกุงฮะ
ไปกันเรื่อย
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ